เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวัดภาวนานางาโน่ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ โดยในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที เป็นช่วงปฏิบัติธรรมในเวลาธรรมกาย ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสด จี บี เอ็น พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก โดยมีศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ และกัลยาณมิตรสิริพร ซาคาโมโตะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้มีเดือนเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เล่าปกิณกะธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทุกท่านในการสร้างความดีสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนในช่วงสุดท้ายทางวัดภาวนานางาโน่ได้จัดพิธีสวดอภิธรรมเพื่อทำบุญและอุทิศส่วนกุศล ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ ประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ได้สวดพระอภิธรรม ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันทอดผ้าบางสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำและรับพรพระ จากนั้นได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ครับ